สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับ จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับรุ่น MP515 นะครับคุณผู้ชมครับ ความสว่าง 2,500 ลูเมนครับดูภาพครับ โอ้โห แจ่มจริงๆครับ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ 2,500 ลูเมนของเจ้า BenQ MP515 ครับดูครับดูภาพครับ สุดยอดจริงๆครับ มาดูลำแสงที่ปล่อยออกครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้โอ้โห สุดยอดครับ BenQ MP515 นะครับดูภาพนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ BenQ นะครับ MP515 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 4,900 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ